สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม วันนี้เราจะมาตามต่อตัวเลขแนวทางพ่อสุพรรณครับผมเนาะ อ่าสามตัวแตกพี่น้อง เนาะ ฝันแม่น สามตัวแตก อ่าสองศูนย์เก้า อ่า ฝันเห็นกบสองตัว อ่าพวกนั่งอยู่คุณละพี่น้อง เนาะมารอติดตามรับชมรับฟังนำกันครับผมเนาะ อ่าจะเป็นตัวไหนฝันจังใด อ่าคนถือน้ำเมื่อบ้านมาสั่นพี่น้อง อ่า สำหรับอ่าไทยบ้านก็ถือทั้ง หาหนึ่งพร้อม
ขึ้นเจ้าเมียแล้วฝันแล้วบัด
เออผมมาตองวดแล้วพ่อว่าบ่ทันได้ฝัน
อ่า
อ่าอันนี้เลขงวดที่ผ่านมาพ่อ
อ่า
จับให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยนะ
อ่า
อ่านั่นแหละ สามตัวเป็นเหตุพี่น้องเอ้ย นี่แหละสามตัวนี้แหละ
อ่าอ่า
อ่า อ่า โอ้
วันนี้
งวดนี้คนก็สิรออีกละติ
อ่าวันนี้ว่างที่บัดสิเว้าฟังนะ
เอางวดวันที่ สิบเจ็ดนี่
เออเออเออ
แม่นบ่ มกรานี่พี่น้อง
อ่า วันนี้ฝันว่าได้ไล่งูสิง
ว้า
ไล่กำหางมัน
เฮ้ยว่าจะไหนก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ไล่อ่า
อืมอืม โอ้ใส่เสียด
เออ
ไปรุ่นแท้พี่น้อง <laughs> อืมเอาเอาเพราะว่าญาติบ่ได้ยินเสียง
อ่า อัน
ฝันแล้วแม่นบ่พ่อ
ฝันแล้วว่า ไล่กำหางงูสิง
อ้าว
ไล่แต่ท่านย่ำไหนมันดอกสิสวบ มันโง่มาใส่ ก็ไล่ไปมัน เขาหูเล็บบานน่ะไล่เที่ยสอง
อ่ะ
สิกำมันเขาหูเล็บ พุ่นเสียงซอดออกทั้งบนพวกพวกพวกไป
โอ้
งูสิงเขาหู
คือไปหากินมันบ่เว้าเยอะนี่ ไปหากิน
ยักไปยังได้พวกไปฟองงูสิง
เออไปพ้องูสิง
เออ
โอ้งูสิงอัน
งูสิงตัวบักนี้
ครับผม
ซ้ำแขนถึง
โอ้
งูสิงเสีย
เออสิงเสือ
อ่า บานนี้ ไล่กำหาง
เออ
กำว่าสิกำย่ำไหนมันเป็นงูมาใส่มันสิสวบ
เออมันงัวหัวมาขึ้นมาใส่
อ่า อ่า ไปกำสองเที่ย งูมาใส่อีก
<laughs> เออ
ตีให้เล่าตัวใดน้องวัน
เออ
สามเนี่ยสาม สามอันเจ็ดศูนย์บอก
โอ้
ตีเป็นสามเจ็ดศูนย์วัน
อ่า
ตีตัวสบาย
อันพ่อนะ พ่อจิกรรมพ่อจิกรรมหางมัน
อ่า
มันก็โง่หัวกลับขึ้นมา
อ่า
กะปล่อย
ก็ปล่อยว่าได้บายมันจักเดียว
เออสิไปเล่าหางมันอีก
อ่าอ่าจะเป็น
มันก็โง่ขึ้นมาอีก
อ่าเดี๋ยวมันก็งูมาใส่ เหล้า ว่าได้เหล้าจังจะแบบมันเอาเขาหู้บาน
แล่นเข้าหู้บ้านนี่
อ่า เขาหู้ เรียบเข้าในหูมัน
อ่า
สอดออกข้างอื่นพุ่นล่ะได้ยิน
สอดออกแปลวห้างอื่น
เออ
เห็นหมองมันไปพร้อม
เออ นี่แต่เสียง
ควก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 เลยเจ
เออเสียงออกหู ออกหูเปียวแล้วคุณ
อ่า
ควบควบไป
โอ้ อ่า เลยบ่ได้บ่เฮ็ดจังไดพอเฮ็ดจังได
บ่ได้งูบ่บ่ได้ได้งู
โอ้
แต่ว่ามันเข้าหูนิดหลด
เอามันแล่นเข้าหู
มัน
โอ้
ข้อยว่าอยู่ขั้น บนนั่นเดี๋ยวจะเป็นศูนย์เจ็ดเนาะ เจ็ดศูนย์ตัวเก่าเนี่ย
เจ็ดศูนย์
อืม
พ่อตีพ่อแปร
เออ
เออ
สามเก้าศูนย์
เนี่ย
โอ้สามเจ็ดศูนย์
เอาสามมาแต่ไสพ่อ
งูสิงมันจะเป็นสามหม
โอ้คันงูสิงเป็นสามติ
<laughs>
โอ้งูสิงสิเป็นสาม
ตีไปแล้วแล้วมัน
เออเออเออธรรมดาแหละ
เนาะ ข้อยก็ ว่าตามแล้วงูสิง
อ่าอ่าอ่า
สอสิง
โอ้สิงนี่ติ
เออสิง
โอ้สิงนี่ติ <laughs> งูสิง โอ้สิงสาม
เออ
โอ้ <laughs> เออเออเอามาหันกะว่ากะแปลเอาจังซี่เนาะเนาะพ่อเนาะ
อ่า
อ่างวดก่อนนั้นนั่นจังเห็นเป็นตัวสามตัวน่ะ
อ่า อ่า
งวดมาหันกะว่ากบสองตัว
อ่า
อยู่ในหูในสาง
อ่า
อืม
เมื่อคืนนี่ก็มาฝันอีกบัด
ฮะ
ฝันซ้ำอีกเมื่อคืนนี่
เอ้าเดี๋ยว ฝันได้งูสิงตีเป็นเท่าไหร่ก็
มันคนละคืนเนาะ
เออคนละขึ้น
เออที่เป็นอัน สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์เอาขึ้นแรกนะ
เออ
โอ้
ที่ตัวนี้
เออตี
ขั้น ขั้นนั้นมาเก้าศูนย์บ่ยังคือมันตัวนี้
เอาสิงสามนี่ตี <laughs> เอาเพิ่นแปลจังซี่ล่ะพี่น้องถือกันสามตัวกันแปลจังซี่แหละอ่าคุณพ่อเพิ่นฝันแม่นเด้อเด้
<laughs>
ถ้ากันตีเป็น ศูนย์สามเจ็ด เจ็ดศูนย์สามนั่นสิบ่พ่อ
อืม ตีไปนี่คือ
เจ็ดศูนย์สาม
อ่า
อ่าเอาพี่น้องแอดมินจะเขียนไว้เจ็ดเจ็ดศูนย์สาม
สามศูนย์เจ็ด
อ่าสามศูนย์เจ็ด
อ่า
อ่า อ่าสามศูนย์เจ็ดพี่น้อง เดี๋ยวเราเริ่มสลับเด้อ
เออ
โอ้
บ่ตัดจากวันก็ถือไปแล้วสองตัวถือก็สามแล้วถือ
ว่ามาตัดเก้าศูนย์เนาะ
อ่าแต่ว่าเออแต่สามตัว
เออ <laughs> ตัดต่อ
<laughs> เออ หวังมาทุกงวดนี่เนาะสามตัวเนาะพอเนาะ
อ่า
มันตั้งบนตรงลงทุนหลาย เอามือขึ้นในบ้านนี่เป็นจังไดฝันอีกบ่
ขึ้นเนี่ยฝันอีกฝันว่าได้เอา เข้าเต็มล้านอยู่
โอ้
แก้ออกกับยาย
กับแม่นี่
ฝัน เออ อันนายมาไล่ยาบ้าเอาแต่
เออ
เสียงเขาแซวกุ๊บอยู่ทั้งนี้แก้เขากับยายนี่แก้แลนมาเฮียน แก้จังไดก็บ่ไปบัดแก้เขา
อ่ะ
เขาเต็มล้านมาเลย
เขาเต็มล้านเลย
อืม เฮียซามาโอ้กูสิได้เด้ว่าซั่น <laughs> เขาเฮีย
เอ้า เขาเฮีย
<laughs> เออเขาเฮียนำลาน แก่นำทางมา
โอแกมาพร้อมเสียมาเฮียนแต่มันก็เฮียไปพร้อม
เออ เออเฮียไปพร้อม
อ่าเฮียพร้อม
เขา
อ่า
เฮียมานำแล้วโอ้กูสิได้
เฮียมานำทาง
เออ
ความหมายนี่
เออดึงล้านนี่แลนสองคนกับยาย
โอ้ดึงมาแล่น
เออ
<laughs>
<laughs> เขาเต็มล้านด่างเขียวอยู่
เออ
ดึงหบแลนเขาเฮียซามานำทาง
โอ้โอ้ให้ให้ไก่ให้นกให้หนูกินสะมาเลยตัวนี่
เออ
จะไปตีว่าจั่งใด
ว้ายสิตีอีหยังแม่เอ้ยก็แต่ว่าคนที่ถือนำนั่นแล้วแบ่งคนผู้อื่นนั่นแล้ว
คือว่าจั่งใด
เดี๋ยว
ข้อยว่ามันสิเข้าแล้วบ่เลข
ว้ายก็เข้าตัวสัตว์เนาะ
แต่ว่าคันว่าฝันเห็นเขาฝันว่าได้เกี่ยหดคนฝันนั่นหดนั่นเนาะห้วยพาเขาหดบักศูนย์สี่สี่ศูนย์
เอออันนั้นกล้วยมาพาติ
เออ
อ
ศูนืย์สี่เหรอ
ม อ่าโอ้ตำรวจจับไผเกาะตำรวจไล่จับไผเกาะ
เนี่ย ไล่จับยาบ้าว่าซั่นแต่ว่าหั้นบ่ได้จับไผดอก
ไล่จับยาบ้า อ่า
เขาแล่นวุ่นวายอยู่
อืม
ข้อยข้อยกับยายนี่ดึงเอาล้านเขาแล่นสิมาเรือน
เออพ่อกับแม่นี่ยากแต่นำอันข้าว
เออ
ข้าวเปลือกแม่นบ่พ่อ
เออเขาเปียกได้ยินแต่เสียงเขาแซวกุบอยู่เขาไล่จับกัน
โอ้ เออโอ
เท่านี้ล่ะวะฝัน
้ อาๆๆโอ้แสดงว่าฝันย้ำตัวนี่
เออเท่านั้น
แต่ว่าซุมเฮียก็เฮียแต่ว่าซุมอันดึงมากับลานก็มา
เออซุมเฮียนำทางก็โอ้กูสิได้เด้ซั่นจมนำ
เออเสียดาย
<laughs>
ว้ายคนสิถูกนำตัวจั่งซั้นแม่นบ่
อันว่าอันเดียว
คนสิได้กินนำนั่นแหล้ว
อืม
สิไปคิดอิหยังมากมาย
เขาแตะเก่า
จมนำทางมา
มันถือเลขรถเนี่ย
เนาะ
อืมอืมฝันก็ถือ
โอ้สิบ่ได้โชคใหญ่บ่น้อ
ได้
ดึงมาสองคนนี่ติ
เออดึงสองคนกับยาย
<laughs>
<laughs> ดึงแล่นเนาะดึงน้ำฮอดเรือนว่าซั่นเถียงนายก็กุ๊กที่ไล่ซุ่ม
เออทางพู้นก็ได้ติ
เออไล่ซุ่มบัดยาบ้า
อืม
หั้งบ่ได้จับไผดอก
อา
นายหั้งไล่อยู่ว่าซั่นฟังเสียง
อืม
ก็เท่านั้นล่ะว่าเมีย
โอ้แสดงว่าฝันซ้ำฝันย้ำตัวนี้อา
เพราะว่าเพราะว่ามันเรียกเขาแล้วเฮ็ดจั่งใด
อาเลขเข้าแล้วติ
ข้อยสิไปจักสิตีว่าจั่งใดเนาะเข้านี่แหล้ว
อืมเข้าก็ <coughs> ก็บ่ต้องตีแล้วพ่อ
ตี มา
เนาะเพราะว่าเนาะเข้าเก้าติมันสิเพิ่มเติมบ่พ่อเข้าหยังล่ะ
ก็ก็ยังเก้าศูนย์บ่ล่ะ
เก้าศูนย์คือเก่านี่บ่
อืม
โอ้ยมันบ่ออกดอกเขาดอกเว้ย
บ้า
มันออกศูนย์เก้าเด้ว่าหั่นติ
ลางเที่ยเดะเนาะ
โอ้เก้า
<laughs> เขาซ้ำเอาหลายเที่ย
<laughs> เอาเก้าศูนย์ไว้จักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
เออ
กัน
สองคนมัน
ฮะ
สอง คนนี้ก็ว่า
มันสิเก้าสองบ่ข้อยกับเจ้า
คือเก้าสอง
เออ
สองคนดึงมาเลย
พ่อ พ่อกับกับแม่ติ
อืม
ดึงเข่าติ
เออดึงเข้า
โอ้สองเก้า
สองโต ออกอีกซาเลขรถ
โอ้เลข <laughs>
มันมันก็ตื่นหัวอยู่หลายเที่ยแล้วเด้อ
โอ้สองเก้าพร้อมเนาะ
อา
โอ้สองคนดึงเข่า
อา ดึงมากับยายโอ๊ยดึงมันก็หนักก็หนักคือเราตากอยู่นี่ล่ะคือเราตากอยู่เดิน
อืม อ่า
พูดว่าว่า
อืม เอากะกะติตัดไว้ให้ เนาะศูนย์เจ็ดศูนย์สามสามเจ็ดแล้วก็สองเก้า
อืม
เนาะพ่อเนาะ ฝันล่าสุดนี่ดึอ่าลากเขามานำทาง
คันเว้าตัวเก่าเข้าตัวนี้
เออ
<laughs>
โอ้ คือว่าสิถูกแล้วติ
อืมว่าสิถูกแล้วให้มันสิ เข้าแล้วเพราะว่าอยู่
อ่าคือว่าสิเข้าแล้ว
อืม
อ่าโอ้พี่น้องเอ้ยนี่ฝันจังซี่แหละ ฝันว่าจับงูสิงนี่ก็ แต่ว่างวดที่สองก็ว่าดึงเข้ามาเฮียนก็แสดงว่าได้เด้เนาะ
ว่ามันก็คันมันนั่นมันก็เข้านั่นล่ะบ่
อ่ามันก็เข้าแล้วติตีหยัง แกมาเฮียนพร้อมซุ่มเฮียซะเฮียซ้ายก็ซุ่มอื่นก็จะได้กินน้ำตัว แม่นบ่
อา
ซุ่มเห็นคลิปอ่าซุ่มเห็นคลิปโอ้พ่อเพิ่นฝันแล้วสู้ว่าซั่น ก็สิได้นวลนำกันตัว
เออ
อ่า เอาพี่น้องเอาเอาพ่อเบิ่งก่อน เขียนให้คือกันบ่
เออ
กันไว้พร้อมได้แยกให้พร้อมได้บาดนี่ อืม อย่าลืมไปสลับ
มักตัวใดเขาค่อยซื้อตัวผู้ซื้อก็ได้
อ่า พิจารณาเอาเนาะ
เออ
อย่าลืมไป
ซื้ออยู่
สลับเนาะพ่อเนาะ
เออสลับเอา
<laughs> เอออย่าจะเอาตรงนะถอดตี
เออคือบางอันก็สลับบ่ถูก
เออเออ
หัว
ได้แค่ร้อย
เออ
ได้แค่ร้อยว่าซั่นพี่น้องเนาะได้ร้อยหนึ่ง อ่า ได้สามตัวสลับ เอาแขนแขนได้พอว่า เอาสำหรับความฝันพี่น้องก็ไปพิจารณาเบิ่งเอาเนาะ อ่าให้เป็นแนวทางคุณพ่อเพิ่นก็ฝันจังซี่ล่ะพี่น้องฝันแม่นตลอดนี่นี่ อ่าฝันแม่นตลอด
พูดก้อนกันหกแปดสองมันออก
อ่าหกแปดสอง
เหยียบคือสามตัวมันก็ได้
อ่า โอ้เอาแคปหน้าจอพี่น้องเนาะ ฝากต้อน เอฟ ซี สุขุทุกคนอ่าสำหรับตัวเลขพ่อสุพรรณคนฝันแม่นครับผมเนาะ อ่า เอาอย่าลืมคุณพ่อเด้อผู้ใดมีโชคมีหมานผู้ใดได้เก็บได้เขาเฮียเขาห้วยน้ำทางกะ เก็บมาส่งเฮียนนะจักหน่อยนะเพิ่นว่าเสียดายหลายเพิ่นว่าแทนที่สิได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เอ้ยสิอั้นก่อนเนาะบาทนี้เนาะ <laughs>
มา
เอาแคปหน้าจอครับผม